ไปดูข้อต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 10.10 นะคะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 10 เมื่อกี้เพิ่มขึ้นและลดลงทีละ 1 ใช่ไหมคะ ในแบบฝึกหัดนี้เราจะมาดูแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละ 10 กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลย ข้อ 1 เขาบอกว่าเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปนะคะเด็กๆมาดูค่ะ จาก 28 แล้วก็จำนวนที่หายไปในช่องว่างนะคะ เขาจะให้เราเติม 28 นะคะ 48 58 68 นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เก่งมากค่ะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะลูก ทีละ 10 นะคะ ดังนั้น 28 แล้วต่อไปก็ต้องเป็นจำนวนอะไรคะลูก 38 นะคะ เพราะเพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ ในหลักหน่วยด้านหลังเราเปลี่ยนไหมคะลูก ข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกต เวลาแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ ในหลักหน่วยด้านหลังนะคะ เราต้องเปลี่ยนไหมคะลูก เปลี่ยนจำนวนไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เราจะเปลี่ยนเฉพาะจำนวนในหลัก 10 นะคะ ด้านหน้านะคะ หรือด้านซ้ายมือของนักเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวน 26 36 46และเป็นจำนวนในช่องว่างให้เราเติมนะคะ และจำนวนสุดท้าย 66 ค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เก่งมากค่ะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่คะลูก เพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ ดังนั้น 26 36 46 และต่อไปคือจำนวน 56 นะคะ เก่งมากค่ะ และ 66 ตามลำดับนั่นเองนะคะ เพราะเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 มาดูข้อต่อไปค่ะ 69 และจำนวนที่หายไปนะคะ 49 39 29 เด็กๆคิดว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก ลดลงนะคะ ลดลงทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 10 นะคะ ดังนั้นตัวเลขที่หายไปต่อจาก 69 ก็ต้องเป็นจำนวน 59 ค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ จากจำนวนนะคะ 62 52 42 และจำนวนที่หายไปในช่องว่างนะคะ ต่อด้วยจำนวน 22 นะคะ จากแบบรูปนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เก่งมากค่ะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงนะคะ ลดลงครั้งละเท่าไหร่คะลูก ครั้งละ 10 นะคะ ดังนั้นอะไรคะลูก 62 52 42 นะคะ ต่อจากนั้นก็ต้องเป็นจำนวนใดคะ เก่งมากค่ะ 32 และ 22 ตามลำดับนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ จำนวนแรกนะคะ เป็นช่องว่างให้เราเติมนะคะ กับจำนวนสุดท้าย เรามาดูจำนวนที่ 2 3 และ 4 ค่ะ คือจำนวน 44 34 24 เด็กๆคิดว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เก่งมากค่ะ ลดลง ดังนั้นนะคะจำนวนก่อน 44 นะคะ ก็ต้องเป็นจำนวนเท่าไหร่คะลูก 54 นะคะ และจำนวน อะไรคะลูก 54 44 34 24 ต่อไปต้องเป็นจำนวนอะไรคะลูก 14 นะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ข้อต่อไปค่ะจำนวนนะคะ จำนวนแรกกับจำนวนสุดท้ายเขาจะให้เราเติมในช่องว่างนะคะ เขาให้จำนวนที่ 2 3 นะคะ และ 4 มานะคะ มาดูกันค่ะ จำนวนที่ 2 คือ 50 60 70 นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นแบบรูปนะคะของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เก่งมากค่ะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะลูก ทีละ 10 นะคะ ดังนั้นก่อนที่จะเป็นจำนวน 50 ก็ต้องเป็นจำนวนอะไรคะ 40 50 60 70 และจำนวน 80 นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อ 2 เขาบอกว่า เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่างนะคะมาดูกันค่ะ จำนวน 48 58 68 78 นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เก่งมากค่ะ เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะลูก ทีละ 10 นะคะ ดังนั้นนะคะ 48 58 68 78 ต่อไปก็ต้องเป็นจำนวนอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ 88 นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ 84 74 64 54 เด็กๆคิดว่าเป็นแบบรูปนะคะที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก ลดลงนะคะ ลดลงครั้งละเท่าไหร่คะ ครั้งละ 10 หรือทีละ 10 นะคะจำนวน 84 74 64 54 ต่อไปก็ต้องเป็นจำนวนอะไรคะ 44 นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่อะไรนะลูก เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ลดลงทีละ 10 นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะจำนวน 59 ส่วนจำนวนที่ 2 เขาให้เราเติมในช่องว่างนะคะลูก 59 79 89 99 นะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 10 นะคะ ดังนั้น 49 ต่อไปก็ต้องเป็นจำนวน ขอโทษค่ะ 59 ต่อไปก็ต้องเป็นจำนวนอะไรคะลูก 69 เก่งมากค่ะ 79 89 และ 99 ตามลำดับนะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ เพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ เด็กๆเขียนเติมลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ 67 57 47และก็มีนะคะจำนวนในช่องว่างที่หายไป และจำนวนสุดท้ายคือ 27 นะคะ จากแบบรูปนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เก่งมากค่ะ ลดลงนะคะ ดังนั้น 67 57 47 ต่อไปก็ต้องเป็นจำนวนอะไรคะลูก 37 เก่งมากค่ะ และ 27 ตามลำดับนะคะ และเป็นแบบรูปของจำนวนที่อะไรคะลูก ลดลงทีละ 10 นะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ